เรื่องของผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม อ่านะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับอ่าพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับนะมือใหม่นะอ่าก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวแนะนำว่าเราต่ออะไรยังไงแล้วเราใช้หัวแอมอะไรเนาะอ่าเดี๋ยวเรารีวิวเสียงให้ฟังก่อนเลย อ่าเสียง clean ครับผมนะวันนี้เราต่อกีตาร์นะครับ Schecter ตัวนี้นะครับ Schecter ตัวนี้เลยนะครับนะเข้าไปที่เอฟเฟกนะครับแล้วจากเอฟเฟกเนี่ยนะครับก็เข้าไปที่หน้าตู้นี่เลยนะครับอ่าเข้าไปที่หน้าตู้นี่นี่ฉายดูนี่ครับหน้าตู้ Marshall เลยนะครับหลายๆท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะพี่ต่อแบบนี้มันไม่บี้เหรอครับอะไรอย่างงี้อ่าผมบอกได้เลยว่าไม่บี้เนาะอ่าเพราะว่าหัวแอมที่ใช้เนี่ยนะครับนะก็ใช้หัวแอมของ Marshall ในนี้เลย อ่านะครับอันนี้ผม set up ให้ลูกค้าผมเองเนาะอ่านะครับก็อันดับแรกเสียง clean เสียง clean นี่ใช้เป็นแอมอะไรเอ่ยใช้เป็น Clean Twin นะครับอ่าใครใช้ BOSS GT-10 อยู่ก็ลองอ่าปรับตามดูหรือเลือกใช้ตามตามได้นะครับแล้วแต่นะครับเออนี่แล้วแต่นะครับ ใช้เป็น Clean Twin นะครับ Clean Twin นะครับอ่าลองเลือกไปเลยนะครับนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยพวกถามว่าอ่า พวกการปรับพวก gain พวก เบสกลางแหลมเนี่ยผมปรับกลางๆหมดเลยห้าสิบ ห้าสิบหมดเลยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะอ่าเพราะว่าผม set up กีตาร์มาเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรเวลาเรา set up หน้าตู้อย่างเงี้ยมัน เบสกลางแหลมอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบว่าได้ตรงตามสเปคที่เราต้องการอยู่แล้วเรื่องการ set up pickup อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บผมจะเขาเรียกว่าจะไม่ต้องทำอะไรมากเลยในเรื่องของ อี คิว แล้วกันนะครับอ่านะเสียง clean นี่ทุกคนน่าจะได้อยู่แล้วนะครับแต่ที่มีปัญหาหลักๆคือพวกเสียงแตกนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ เป็นเอ่อ channel ของเพลงช้าๆ นะครับอ่ะ channel ของเพลงช้านี่เป็นเพลงเอ่อเป็นให้เป็นเพลงเป็นหัวแอมอะไรครับ เอ็ม เอส หนึ่งเก้าห้าเก้า ไอ บวก True นะครับจะเป็นของ Marshall เลยนะครับอ่าลองเลือกดูนะครับ เอ็ม เอส หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ ไอ บวก True นะครับนะหรือหนึ่งบวกสองนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับชื่อเขาอาจจะแบบว่าอ่าหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะลองใช้แอมตัวนี้ดูครับผมแล้วเสียงก็จะได้แบบอ่าแตกเหมือน Marshall เลยนะ นะครับอ่าน้องๆมือใหม่ลองเอาไปเล่นดูนะครับอ่ะต่อมาเสียงโซโล่เสียงโซโล่ต้องบอกก่อนว่าผมก็ใช้แอมเดียวกันเลยก็คือ Copy นะครับ preset ไปวางอันที่สี่เลยนะครับอ่ะแล้วก็แค่ปรับ อี คิว แล้วก็ใส่ delay นิดหน่อยแค่นั้นเอง อ่าเห็นไหมครับมันก็จะหนาขึ้นมา มันหนาด้วยอะไร มันหนาด้วยการที่ผมเนี่ยปรับ อี คิว นะครับ ก็คือแบบเพิ่มพวกอ่าย่านเสียงกลาง แล้วก็ลดเสียงแหลมลงไปแค่นั้นเองครับ มันก็จะได้เป็นเสียงโซโล่ตาม สูตรการปรับหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นะครับเนาะ เออบางวงบางแนวบางเพลงก็อาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ อ่านี่เป็นเสียงโซโล่เห็นไหมครับ มันก็จะหนาๆเลย คือต้องบอกเลยว่าเป็นเสียงเดียวกันกับอันที่สามนะครับนะเป็นอ่าแอมชนิดเดียวกันแอมชนิดเดียวกันเลย <coughs> นะครับแล้วก็ใช้เหมือนกันเลยใช้ อี คิว ใช้ preamp เหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือปรับ อี คิว นิดๆหน่อยๆปรับแต่งให้มันแบบว่าอ่าเวลาเราโซโล่ไปให้มันแบบมีความนวลมีความหนามีความอ้วนนะครับไม่บี้แห้งแหลมจมนะครับประมาณนั้นเนาะอ่าและที่สำคัญคือเราต่อหน้าตู้ด้วยนี่เลยนะครับใครที่บอกว่าเอ้ยต่อหน้าตู้จะบี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับนะไม่บี้แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม confirm ได้เลยนี่อันนี้ผมทำให้ดูแล้วนะครับนะครับเออเนาะนะอ่ะโอเคเห็นไหมครับ ต่อมานะครับเป็น preset ของเสียงเอ่อเขาเรียกว่าล็อกร็อกหน่อยก็คือแบบว่ามีแตกเยอะหน่อย จริงๆเนี่ยสามารถจะแตกได้เยอะกว่านี้นะครับอ่าอ่าแตกเยอะๆอยู่อันที่สามนะขอขออภัยนะครับผมตั้งไว้อันที่สามผมตั้งไว้ให้สี่ preset นะครับอันนี้คือของลูกค้านะส่งมา set up เนาะผมก็เลยตั้งไว้ให้ อ่าอันนี้ รุนแรงกระชับฉับไวแต่ที่สำคัญคือเวลาคุณหยุดมันจะต้องไม่มีเสียงอุดอีดอุดอาร์ตหรือเสียงซ่าจากเอฟเฟกต์เห็นไหมครับนี่คือการปรับแบบมืออาชีพ <coughs> นะครับขออภัยนะครับช่วงนี้ <coughs> นะครับ คุณก็ดูเวลาคุณขึ้นไปเล่นบนเวทีนะครับ อีดอาร์ตหอนฮัมจีนะครับนั่นคือสิ่งที่นักดนตรี เป็นเสียงที่ไม่ต้องการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการปรับเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไปใส่อะไรเยอะแค่ preamp นะครับ preamp เดียวกันเลยนะครับก็คือใช้ Marshall เหมือนกันเนี่ย แต่เพิ่ม gain มานะครับแล้วก็ใส่พวก noise gate เข้าไปแค่นั้นเองครับผมนะอันนี้คือ ระดับอ่าระดับอ่า gain เนี่ยนะครับร้อยกว่าเลยนะครับร้อยกว่าของ Boss เนี่ยโหเรียกว่าเรียกว่าแรงเลยนะถ้าถ้าเกิดว่าเป็นกีตาร์แบบว่าที่มีแบบเสียงจี่เยอะๆนี่คือออกเลยแต่นี่คือปิด volume อยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยน channel นะปิด volume อยู่นะครับนี่ถ้าเปิดมาเลย แน่นอนครับผมนะเวลาเราเพิ่ม gain เยอะๆนะครับเบสกลางแหลมมันก็จะเยอะตามเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ามันเยอะตามเราก็จะเป็นที่ต้องตกแต่งมันนะครับตกแต่งนะครับก็ดูว่าถ้าเกิดว่ามันแหลมเกินไปแล้วก็ลดแหลมกลางถ้าเกิดมันเยอะไปก็ลดลงลองหมุนไปหมุนมาดูอะไรไปแล้วเบสก็เหมือนกันถ้ามันบ่มบ่มบ่มเกินไปแล้วก็ลดลงก็แค่นั้นเองครับนะเอาที่เราชอบเล่นไปดีดไปฟังเพลงไปหาตัวอย่างหา reference ไปเอาที่คุณชอบนะครับอย่างผมเนี่ยก็มี reference พวกอ่ะ Kemper นี่นะครับนี่นะ Kemper แล้วก็ดอกของ Mesa อันนี้เห็นไหมครับอ่านี่ก็คือ reference ของผมก็คือตัวอย่าง reference คือตัวอย่างนั่นเองตัวอย่างของเสียงนั่นเองนะครับก็เรามีแอมที่ระดับโลกใช้กันหรือแอมมืออาชีพใช้กันเนี่ยนะครับเราจะค่อนข้างจะหา sound ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเรามีตัวอย่างแล้วก็ฟังมาแล้วเราก็วิเคราะห์นะพอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเราก็เอามารวมมาผสมกันใส่อยู่ในนี้นะครับอ่ะต่อมาเลยแล้วกันนะครับนะเสียงโซโล่ อ่ะประมาณนี้นะครับเราสามารถจะใส่พวกอ่า distortion เพิ่มไปได้อีก โอ้โหก็หึมลุ่มล่ำเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวลดไดของ distortion ลงหน่อย โอ้โหก็หึมลุ่มล่ำเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้คืออ่าตัวอย่างเสียงเห็นไหมครับเป็นแอม Marshall เหมือนกันเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนหัวแอมเลยนะครับเป็นแอม Marshall นี่แอม Marshall นี่คือว่ามันใช้ได้ทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแอมเสียงที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นเสียงที่แบบว่าเล่นได้กว้างเล่นลูกทุ่งหมอลำ dance ป๊อปฮิปฮอปอะไรได้หมดร็อกเนี่ยสบายๆเลยนะครับอ่ะอย่างเนี้ยอันนี้ผมเล่น เห็นไหมครับหรือถ้าจะแบบว่าต้องการแบบว่าที่แตกแบบแสบๆหน่อยก็เป็นพวกอ่าอะไรอ่ะ อี เอ็น จี หรือว่าเป็นพวกอ่าเมซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็ได้อันนี้คือแบบว่ามาตรฐานทั่วไปเล่นได้ทั้งร็อกลูกทุ่งสากลอะไรก็ว่าไปอ่าประมาณนี้นะครับนะใครที่อ่าสงสัยนะครับนะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็สามารถจะทักแชทนะครับแคปหน้าจอทักแชท inbox มาได้เลยนะผมจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นของตัว BOSS GT สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะทำคลิปให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับพี่ๆน้องๆชาวมือกีตาร์ทุกคนเลยนะครับนะในตรงนี้อาจจะไม่ได้ฉายอะไรชัดเจนมากมายแล้วกันนะครับนะเพราะต้องการให้เห็นตัวกีตาร์ด้วยเห็นวิธีการเล่นเห็นวิธีการต่อด้วยนะครับนะนะเออจะได้รู้ว่าอ๋อพี่จัมโบ้เล่นจริงนี่หว่าต่อจริงๆแล้วก็เล่นจริงๆเห็นไหม อ่าไหมครับ ของจริงแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะอันนี้ set up ให้กับลูกค้าอย่างไงก็ฝากร้านผมไว้ด้วยเนาะอ่าบริการ set up กีตาร์ set up เอฟเฟกส่งมากันได้เลยนะครับโอ้โหมือเป็นหมื่นเป็นแสนส่งกันมาเพียบต้องขอบคุณแอดมินทุกๆกลุ่มด้วยที่ให้ลงคลิปนี้นะครับนะขอบคุณ YouTube ไลน์ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะลงแบบว่าลงหมดเลยนะครับลงหลายๆที่อะไรอย่างนี้เนาะอ่าก็ฝากร้านผมด้วยรับซื้อขายแลกเทิร์นกีตาร์เอฟเฟกนะครับพร้อมบริการ set up ให้ฟรีแล้วกันนะครับนะอ่ะก็ สนใจทักแชท inbox มากันได้จัดไปครับ